รายการทัวร์ลูกทุ่งเศรษฐีไรทองทางททบห้าช่องห้าช่วงนี้จะไงดี
ต้องนี่แหละฮะเพราะว่าวันนี้
นี่อะไรนี่อะไร
วันนี้วันที่วันนี้วันที่คือวันที่สิบเอ็ด
นึกว่านี่นึกว่า
เดี๋ยวสิบสอง สิบสามนี่สงกรานต์ละ
อ๋อ
อยากให้อาจารย์ช่วยเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าช่วยช่วยพูดให้ให้บางคนอาจจะลืมไปแล้วว่าสงกรานต์เนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้างหนึ่งเรื่องของการขับรถเนี่ยต้องระวังใช่ไหมฮะ
เรื่องขับรถก็มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องที่จะต้อง ระมัดระวังและใช้สตินะครับแล้วก็ บรรยะบรรยัง คือ การใช้รถเนี่ย โสตประสาทเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังทั้งหมดเราไม่ได้ไปคนเดียวเพราะมีคนรอบข้างไปกับเราในรถคันเดียวกันเยอะนะครับทุกชีวิตฝากไว้กับโชเฟอร์หรือว่าคนที่นั่ง บังคับพวงมาลัยรถ และขอให้ระมัดระวังให้มากที่สุดแล้วก็รักษา กฎหมายการ ใช้รถใช้ถนนกฎหมายจราจรด้วยนะครับเพราะอย่าอย่าไป
ใช่ครับ
ตะบีตะบันดันทุลังมันจะทำให้ เกิดความ พังพินาศทั้งชีวิตและผู้อื่นทั้งทรัพย์สินและชีวิตนะครับก็ขอฝากไว้เป็นข้อคิดว่าชีวิตเรา คนเราไม่มีอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตและครอบครัวของท่าน ระมัดระวังรักษาชีวิตของท่านและดูแลตัวเองให้ดีที่สุดในช่วงสงกรานต์ก็ขอให้เดินทางไปบ้านหรือไปเที่ยวที่ไหนก็ตามขอให้คุณพระจงรักษาเทวดาจงคุ้มครองให้สุขภาพร่างกายและจิตใจจง เข้มแข็งและให้ปลอดภัยจากโรคาพยาธิทั้งหลายด้วยนะให้แคล้วคลาดต่อภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงบันดาลดลคุ้มครองและขอให้ประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าผาสุกให้มีเงินไหลมาเทมาจากต่างประเทศทุกคนไทย จะได้มีกำลังใจสู้ชีวิตกันต่อไปครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับขอฝาก
นี่ฮะ
กำลังใจและส่งขวัญกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนสู้ชีวิตนะครับอย่าท้อแท้เอาละครับเมาแล้วสิท่า
อ่ะ ครับ
นะครับจากโบรักเทพธิดาสอนสวรรค์ลูกทุ่งสาวสวยฟอร์มสดนะครับลูกสาวบุญธรรมป๋าเด็ดดวงดอกรักนะครับกับผลงานเพลงเมาแล้วสิท่าแล้วจากนั้นเราก็คงจะต้องกราบลาท่านขอให้ท่านโชคดีมีเงินใช้ไร้โรคาความเจ็บไม่ได้ความไข้อย่าได้มีโชคดีปีใหม่ไทยโดยทั่วหน้ากันและขอให้ ทุกคน จงมีจิตใจที่เข้มแข็งและรักกันปรองดองกันนะครับอย่าทะเลาะกันนะ รักกันเพราะอายุมากด้วยกันแล้ว อีกไม่ถึงร้อยปีเราก็ ต้องล้มหายตายจากกันไป ให้เหลือไว้คือ คงไว้คือคุณงามและความดีปรับไว้ในโลกาครับ
อืม
โชคดีมีเงินใช้โดยทั่วหน้ากันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์คร
ขอบคุณมากคัรับขอบคุณมากครับ
บ
เครื่องดื่มสมุนไพรตรีผลา ตรามีบุญ
พี่น่ะไม่เหมือนก่อนพี่น่ะอ้อนกว่าเก่าวันนี้พี่เราพูดเข้าท่า ชมน้องสวยงันสวยงีหน้าเหมือนเทพีดูพี่เขาว่า อุ๊ยอุ๊ยพี่เราพูดเพราะกว่าเก่าเมาแล้วสิท่า แน่เมาแล้วสิท่า เจอกันเมื่อตอนเย็นไม่เห็นค่อยพูดค่อยจา ตกค่ำพี่หม่ำเล่ารังพูดจังเสียงดังจ้า ถามน้องละมีทองใส่ไหม จะให้ขอบใจจ้ะ ถามจังละมีตังใช้ไหม จะให้ขอบใจ จ้ะ อุ๊ย อุ๊ยพี่เราใจดีกว่าเก่า เมาแล้วสิท่า แน่เมาแล้วสิท่า พี่น่ะไม่เหมือนก่อนพี่น่ะอ้อนกว่าเก่ามีจ๊ะมีเจ้าบะเข้าท่า บอกรักน้องงั้นน้องงี้รักมาหลายปีแต่พี่ไม่กล้า อุ๊ยอุ๊ยพี่เราอ้อนเก่งกว่าเก่า เมาแล้วสิท่า แน่เมาแล้วสิท่า พี่น่ะไม่เหมือนก่อนพี่น่ะอ้อนกว่าเก่าวันนี้พี่เราพูดเข้าท่า ชมน้องสวยงันสวยงีหน้าเหมือนเทพีดูพี่เขาว่า อุ๊ยอุ๊ยพี่เราพูดเพราะกว่าเก่าเมาแล้วสิท่า แน่เมาแล้วสิท่า เจอกันเมื่อตอนเย็นไม่เห็นค่อยพูดค่อยจา ตกค่ำพี่หม่ำเล่ารังพูดจังเสียงดังจ้า ถามน้องละมีทองใส่ไหม จะให้ขอบใจ จ้ะ ถามจังละมีตังใช้ไหม จะให้ขอบใจ จ้ะ อุ๊ย อุ๊ยพี่เราใจดีกว่าเก่า เมาแล้วสิท่ แน่เมาแล้วสิท่า พี่น่ะไม่เหมือนก่อนพี่น่ะอ่อนกว่าเก่ามีจ๊ะมีเจ้าบะเข้าท่า บอกรักน้องงั้นน้องงี้รักมาหลายปีแต่พี่ไม่กล้า อุ๊ยอุ๊ยพี่เราอ่อนเก่งกว่าเก่าเมาแล้วสิท่า แน่เมาแล้วสิท่า
มี Infinity.